เรื่องราวเริ่มต้นในปี 1827 ที่หมู่บ้านโพนสเตทในประเทศอังกฤษ เมื่อหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อมาเรียมาเตน ถูกยิงเสียชีวิตโดยคนรักของเธอเอง ศพของเธอถูกฝังในโรงนาเพื่ออำพรางคดี และเมื่อฝังเสร็จเขาก็หนีไปใช้ชีวิตในลอนดอน พร้อมสวมรอยเขียนจดหมายส่งกลับไป เพื่อให้ดูเหมือนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่ง1 ปีผ่านไป นางมัวแม่เลี้ยงของผู้ตายได้เกิดฝันประหลาดเข้า เธอฝันว่าเห็นวิญญาณมาเรียมาบอกว่าโดนฆ่า ขอให้แม่เลี้ยงเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ตัวเธอ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นคดีฆาตกรรมแห่งโรงนาสีแดง อันเลื่องลือในประเทศอังกฤษ มาเรียมาเตนอายุ 24 ปี เป็นลูกสาวของนายโทมัสมาเตน ชาวบ้านธรรมดาที่ทำอาชีพจับตุน ฐานะค่อนข้างยากจน ความจนทำให้เธอหวังที่จะแต่งงานกับคนรวยเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เมื่อพบกับวิลเลียม เธอก็รีบโดดคว้าโอกาสแสนงามไว้โดยไม่สนประวัติ หรือนิสัยที่ไม่ดีของเขาเลยแม้แต่น้อย วิลเลียมคอเดอร์เป็นบุตรชายคนที่3ของครอบครัวเกษตรกรที่ฐานะร่ำรวยพอสมควร เขาหน้าตาดีและมีสาวๆในหมู่บ้านติดพันอยู่หลายคน มีชื่อเสียงด้านลบว่าเป็นเสือผู้หญิง ชาวบ้านตั้งฉายาเขาว่าจิงจอก เพราะนิสัยกลับกลอกเจ้าเล่ห์ขี้โกง โกงแม้กระทั่งพ่อตัวเอง ภายหลังเขาถูกจับได้ว่าปลอมแปลงเอกสาร และโกงผลผลิตจากชาวบ้าน จึงเป็นเหตุทำให้ทางครอบครัวขายหน้า จึงต้องส่งตัวเขาไปอยู่ลอนดอน อย่างไรก็ตามไม่นานนักวิลเลียมก็ถูกเรียกกลับ เมื่อพี่ชายของเขาจมน้ำเสียชีวิต และในเวลาต่อมาพ่อกับพี่ชายอีกคนของเขา ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างมีเงื่อนงำ มรดกและฟาร์มพื้นที่กว่า 300 เอเคอร์ จึงตกอยู่ในมือของเขาทั้งหมด ทั้งสองมักไปพลอดรักกัน ในโรงนาขนาดใหญ่บนเนินเขาบานฟิลด์ ไกลจากบ้านเธอประมาณครึ่งไมล์ โรงนาขนาดใหญ่ถูกสร้างด้วยไม้ หลังคามุงกระเบื้องสีแดง เมื่อแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องเข้ามา เหมือนโรงนาอาบไปด้วยสีแดงทั้งหลัง ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านมักเรียกติดปากว่าโรงนาสีแดง เมื่อมาเรียตั้งท้อง เธอกดดันให้เขาแต่งงานด้วย แต่เขาก็ยังนิ่งเฉย กระทั่งเธอคลอดเด็กทารกและเด็กเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ มาเรียกล่าวโทษว่าเขาทำให้ลูกตาย ต่อมาได้มีการพิสูจน์ว่าเด็กทารกถูกฆาตกรรม วิลเลียมนั้นไม่เคยคิดแต่งงานด้วยเลย เพราะมาเรียเป็นเพียงลูกสาวชาวบ้านจนๆ ซึ่งไม่มีวันเข้าสังคมของเขาได้ ทว่าเมื่อโดนบีบหนักเข้า เขาจึงเริ่มมองหาทางออก ทางออกสุดท้ายที่เขาคิดไว้คือ จัดการเธอซะเพื่อตัดปัญหา วันที่ 18 พฤษภาคม ปี 1827 เขานัดพบเธอที่โรงนาสีแดงแหล่งพลอดรักของพวกเขา เขาบอกเธอว่าจะพาหนีไปเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน เมื่อถึงเวลานัดหมาย มาเรียปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่ออำพรางสายตาชาวบ้าน ออกจากบ้านและรีบเร่งฝีเท้าตรงมาที่โรงนาสีแดง ซึ่งเวลานั้นเองโทมัสผู้เป็นพ่อเห็นเข้าพอดี นี่เป็นภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็นขณะเธอยังมีชีวิตอยู่ คงเดาได้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา วิลเลียมได้สังหารมาเรียด้วยปืน และลากศพเธอไปฝังในโรงนาสีแดง ก่อนที่เขาจะหนีไปอยู่ลอนดอน เมื่อครอบครัวของมาเรียไม่ได้ข่าวคราวหลายเดือน โทมัสพยายามติดต่อวิลเลียมพร้อมกับขู่ว่า หากไม่ตอบกลับว่าตอนนี้มาเรียเป็นอย่างไร พวกเราจะไปแจ้งตำรวจ และด้วยแรงกดดัน ทำให้วิลเลียมคิดแผนอย่างหนึ่ง เขาเขียนจดหมายถึงพ่อของมาเรีย โดยแสร้งทำเป็นว่าเธอเป็นคนเขียน ในจดหมายเขียนว่า ตอนนี้เราทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนเกาะไว้ และขอโทษพ่อที่ไม่ได้ส่งจดหมาย หรือส่งข่าวคราวให้ทราบ เนื้อหาในจดหมายยังระบุว่า ขณะนี้เธอกำลังป่วยและเจ็บมือ ทำให้ลายมือของเธอออกจะแปลกๆ ไม่เหมือนที่เคยเขียน ในจดหมายมีเงินสอดมาด้วยอีกปึกหนึ่ง ซึ่งโทมัสก็เชื่อจดหมายนี้อย่างสนิทใจ เวลาผ่านไป1 ปี กลางดึกของเดือนเมษายนปี 1828 เรื่องราวเหนือธรรมชาติก็ได้เกิดขึ้น แม่เลี้ยงของมาเรียได้ปลุกโทมัส สามีของเธอที่กำลังหลับอยู่ข้างๆ ด้วยใบหน้าตื่นตระหนก เธอฝันประหลาดว่าตนเองอยู่ในโรงนาสีแดง และเห็นมาเรียในร่างที่โชกเลือด มาบอกว่าเธอถูกวิลเลียมฆ่า และถูกฝังใกล้จุดที่เธอยืนอยู่ ขอร้องให้แม่เลี้ยงเรียกร้องความเป็นธรรมแก่ตัวเธอ ตอนแรกโทมัสไม่เชื่อ หากแต่นางโมบอกว่า เธอฝันเรื่องแบบเดียวกันนี้ ถึง2 ครั้งแล้วก่อนหน้านี้ เพื่อพิสูจน์ความฝันดังกล่าว วันรุ่งขึ้นโทมัสรวบรวมชาวบ้านหลายคน ชวนกันถือจอบเสียมแห่ไปที่โรงนาสีแดง และเมื่อถึงนางโมได้ชี้ไปยังมุมหนึ่งของโรงนา เธอว่าตรงนั้นล่ะที่มาเรียชี้บอกว่าร่างถูกฝังอยู่ หลังจากที่พวกเขาขุดไปได้เพียง 50 เซนติเมตร ก็พบซากศพของผู้หญิงถูกยัดไว้ในกระสอบ โทมัสยืนยันว่าศพดังกล่าวเป็นมาเรียลูกสาวเขาแน่นอน เนื่องจากจำผ้าเช็ดหน้าสีเขียว และเสื้อผ้าได้ว่าเป็นของมาเรียที่สวมใส่ในวันสุดท้าย ในเวลาไม่นานนัก วิลเลียมถูกจับกุมอย่างง่ายดาย ในบ้านหลังใหม่ที่ลอนดอนกับภรรยาใหม่ ตำรวจแจ้งข้อหาฐานฆาตกรรม แต่เขาปฏิเสธ แต่จากการตรวจค้นบ้านก็ได้พบปืนที่คาดว่าใช้สังหารมาเรีย ศาลถูกจัดตั้งขึ้นที่โรงแรมในโพนสเตท ท่ามกลางผู้คนที่สนใจ ต่างพากันแห่เข้ามาฟังแทบล้นศาล เจ้าหน้าที่ต้องจำกัดคนเข้าโดยใช้ตั๋วเข้าชม วิลเลียมโต้แย้งข้อกล่าวหาว่า สาเหตุการตายของมาเรียนั้นยังไม่ระบุแน่ชัด เพราะร่างเน่าสลายจนยากที่จะระบุสาเหตุ และบาดแผลที่พบอาจเกิดจากจอบเสียมที่ขุดก็เป็นได้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องจำนนด้วยหลักฐาน ทั้งยังมีพยานที่เห็นวิลเลียมถือปืนออกจากโรงนาอีกด้วย วิลเลียมยังคงไม่ยอมแพ้ เขาได้ออกมายอมรับว่า อยู่ในโรงนาสีแดงกับมาเรียจริง แต่มาเรียนั้นฆ่าตัวตาย เขาและมาเรียทะเลาะกันเรื่องเด็กถึงขั้นลงไม้ลงมือ พอเขาเดินออกไปข้างนอก ก็ได้ยินเสียงปืน กลับมาอีกทีก็เห็นมาเรีย นอนเสียชีวิต โดยที่มีปืนอยู่ข้างกาย เขาจำเป็นต้องฝังเธอเพราะกลัวความผิด แต่สุดท้ายคำแก้ตัวก็ฟังไม่ขึ้น วิลเลียมถูกพิพากษาประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ขณะรอวันประหาร วิลเลียมที่อยู่ในคุกเอ่ยปากสารภาพว่า เขาฆ่านางมาเรียจริง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ มีการโต้เถียงกันและเกิดการต่อสู้ขึ้น ปืนที่เขาพกเกิดลั่นใส่เธอจนถึงแก่ชีวิต มันเป็นอุบัติเหตุน่าเศร้าที่เขาเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น วันที่ 11 สิงหาคม วิลเลียมถูกนำตัวไปยังตะแลงแกง ในเรือนจำเบอรี่เซนเอ็ดมัน แม้จะเป็นเวลาเที่ยงและอากาศร้อนอบอ้าว แต่ผู้คนต่างแห่กันมาดูการประหารนั้นจนเนืองแน่น หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งบอกว่ามีผู้ชมกว่า 7,000 คน ขณะที่อีกฉบับหนึ่งบอกว่ามีมากกว่า 20,000 คน ผมมีความผิด นี่คือการตัดสินยุติธรรม ผมสมควรได้รับโชคชะตาดังกล่าว และขอให้พระเจ้าเมตตาต่อจิตวิญญาณของผมด้วย วิลเลียมกล่าวประโยคสุดท้าย ก่อนที่เพชฌฆาตจะสวมหมวกคลุมหัวเขา ร่างของวิลเลียมถูกมอบให้สำหรับวิจัยทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลเวอร์จิเนีย โครงกระดูกถูกวางจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ฮันเทเรียน จนกระทั่งปี 2004 ร่างกายที่เหลือของเขา ก็ได้ถูกฌาปนกิจที่ป่าช้าโพนสเตท อันเป็นสถานที่ที่ฝังศพมาเรียคนรักด้วย มีเรื่องเล่ากันว่า ระหว่างที่กะโหลกของวิลเลียม ถูกตั้งโชว์ในกรอบแก้วที่โรงพยาบาลซัฟโฟกจู่ๆกะโหลกด้านบนเกิดยุบลงมาเหมือนมีใครมาทุบทำให้หลายคนเชื่อว่ามันคือคำสาปของมาเรีย อย่างไรก็ตาม หลังจากการตายของวิลเลียม หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัย ต่อความฝันของแม่เลี้ยงมาเรียว่า มีพิรุธหลายจุด แม้นางมัวจะมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยง แต่ความจริงแล้วเธอมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับมาเรีย และทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกัน หลายครั้งที่เคยโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ถ้าหากมาเรียเป็นวิญญาณทวงแค้นจริงแล้วก็น่าจะเลือกเข้าฝันบิดาแท้ๆมากกว่า สิ่งที่น่าสงสัยต่อมาคือจดหมาย ที่วิลเลียมส่งเงินมากับจดหมายด้วย เมื่อเวลาผ่านไป1 ปี หลังจากเขาเลิกส่งจดหมาย จู่ๆนางมัวก็เกิดฝันประหลาดทำไมวิญญาณมาเรีย จึงรอนานกว่า1 ปีกว่าจะมาเข้าฝัน มีข้อสันนิษฐานตามมามากมาย แต่ที่มีความเป็นไปได้ที่สุดคือ นางมัวน่าจะรู้เห็นเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้น แต่ไม่บอกให้ใครรู้ เพราะสำหรับเธอแล้วมาเรียคือเสี้ยนหนาม ก่อนจะใช้เรื่องนี้มาแบล็กเมล์วิลเลียมในภายหลัง เมื่อวิลเลียมหยุดส่งเงินทำให้เธอไม่พอใจอย่างมาก แต่หากแฉเรื่องดังกล่าว เธอคงจะถูกจับในข้อหาสมรู้ร่วมคิดไปด้วย ดังนั้นเธอจึงใช้เรื่องเหนือธรรมชาติเป็นเครื่องมือ คำถามต่อมา ในเมื่อนางมัวเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ทำไมวิลเลียมจึงต้องปกป้องเธอด้วย ทำให้เชื่อต่อได้ว่า เธออาจเป็นหนึ่งในคนรักของวิลเลียม อีกทั้งยังอาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดวางแผนฆาตกรรมด้วยซ้ำ เรื่องราวเรื่องผีทวงแค้นแห่งโรงนาสีแดง กลายเป็นข่าวที่โด่งดังอย่างมากในสมัยนั้น เนื่องจากมีองค์ประกอบชั้นดีอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความตาย โศกนาฏกรรม และเรื่องเหนือธรรมชาติ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจแก่เพลงพื้นบ้าน ละครเวที และภาพยนตร์ จนได้รับความนิยมเรื่อยมา โรงนาสีแดงแห่งหมู่บ้านโพนสเตทที่เป็นเวทีโศกนาฏกรรมนี้ ได้ดึงดูดความสนใจนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ มีการขายของที่ระลึกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด แผ่นกระดานที่งัดมาจากโรงนา กระทั่งเอามาทำเป็นไม้จิ้มฟันก็มี แต่น่าเสียดายที่โรงนาสีแดงถูกเพลิงไหม้ในปี 1842 จนไม่เหลือซากให้ใครเห็นอีกเลย